อิหร่านนับเป็นประเทศที่มีการปฏิวัติรูปแบบการใช้โดรนโจมตี หรืออากาศยานไร้คนขับ ในการป้องกันประเทศที่มีประสิทธิภาพ และน่าจับตามองที่สุดประเทศหนึ่งของโลก โดยอิหร่านใช้โดรนเป็นอาวุธในการโจมตี การสอดแนม การป้องกัน ตลอดจนการป้องปรามอำนาจอธิปไตยของตนอย่างมีประสิทธิภาพ วันนี้เราจะไปติดตามดูกองทัพโดรนของอิหร่านกันครับ เมื่อต้นเดือนมกราคมปี 2564 ที่ผ่านมา อิหร่านได้จัดให้มีการฝึกโดรนโจมตีจำนวนนับร้อยลำเป็นครั้งแรก สร้างความฮือฮาให้กับนักวิเคราะห์โลกตะวันตกเป็นอย่างมาก แม้การพัฒนาโดรนของอิหร่านจะเผยโฉมมาให้โลกเห็นอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดก็ตาม เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่า อิหร่านเป็นกองทัพที่ใช้โดรนเป็นอาวุธในการโจมตีทางยุทธศาสตร์ ควบคู่ไปกับการโจมตีทางยุทธวิธี หรือการโจมตีเฉพาะเป้าหมายใดเป้าหมายหนึ่ง การใช้โดรนโจมตีทางยุทธศาสตร์หมายถึงเป็นการโจมตีที่ส่งผลกระทบต่อยุทธศาสตร์การเมือง การทหาร และนโยบายการป้องกันประเทศโดยภาพรวมของประเทศคู่ขัดแย้งอย่างต่อเนื่อง เช่น การใช้โดรนบินล่วงล้ำเข้าไปในดินแดนของอิสราเอลในช่วงปี 2561 หรือปี 2018 หรือบินสอดแนมเข้าไปในฐานทัพของสหรัฐในตะวันออกกลางในห้วงเวลาเดียวกันหลายครั้งหลายครา อิหร่านยังใช้โดรนในการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันของบริษัทซาอุดีอารามโกของซาอุดีอาระเบียเมื่อเดือนกันยายนปี 2562 ในดินแดนของซาอุดีอาระเบีย รวมทั้งยังทำการติดตามสอดแนมเรือรบของสหรัฐในน่านน้ำสากลของอ่าวเปอร์เซีย นอกจากนี้เมื่อกลางเดือนมิถุนายน 2562 อิหร่านยังประกาศศักดาด้วยการใช้ระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบคอดาร์3โจมตีโดรนของสหรัฐแบบ RQ-4 Global Hawk ซึ่งเป็นอากาศยานไร้คนขับที่มีประสิทธิภาพสูง มีชุดตรวจจับสัญญาณที่ครอบคลุมและละเอียดในการตรวจสอบข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพ โดยโดรนดังกล่าวถูกยิงตกในพื้นที่จังหวัดฮอร์มอชกานแถบช่องแคบฮอร์มุสขณะบินลุกล้ำเข้าไปในน่านฟ้าของอิหร่าน แม้สหรัฐจะโต้แย้งว่าอากาศยานไร้คนขับดังกล่าว ปฏิบัติการอยู่ในน่านฟ้าสากล พร้อมทั้งยังชี้แจงว่าโดรนที่ถูกยิงตกนั้นเป็นโดรนแบบ MQ-4C Triton ซึ่งเป็นโดรนตรวจการทางทะเลที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับ RQ-4B ที่อิหร่านอ้าง ปัจจุบันอิหร่านได้รับการยอมรับว่ามีกองทัพโดรนโจมตีที่ใหญ่ที่สุดในตะวันออกกลาง แหล่งข่าวตะวันตกเชื่อว่าการพัฒนาโดรนประสิทธิภาพสูงของอิหร่านนั้นมีมานานเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว ทั้งนี้เนื่องจากกองกำลังทางอากาศของอิหร่านประสบปัญหาในการพัฒนาจนเข้าสู่สภาวะชะงักงัน อันเนื่องมาจากการคว่ำบาตรของนานาชาติ ทางออกของอิหร่านก็คือการใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่ภายในประเทศทำการพัฒนาโดรนหรืออากาศยานไร้คนขับขึ้นด้วยตนเอง แต่ความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในการพัฒนาแบบก้าวกระโดดเกิดขึ้นในปี 2554 หรือในปี 2011 เมื่อโดรนลาดตระเวนแบบ RQ-170 Sentinel ของสหรัฐอเมริกาสูญหายไปในระหว่างการปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนในอัฟกานิสถาน บริเวณที่ติดกับชายแดนอิหร่านด้านตะวันออกเฉียงเหนือ กล่าวกันว่าโดรนลำดังกล่าวตกในพื้นที่ชายแดนที่ติดกับอิหร่าน และอิหร่านก็เป็นผู้ครอบครองซากโดรนดังกล่าวก่อนที่จะนำไปชำแหละเพื่อพิสูจน์รายละเอียด โดรนแบบ RQ-170 Sentinel ดังกล่าว นับเป็นอากาศยานไร้คนขับที่มีประสิทธิภาพสูงมากที่สุดชนิดหนึ่งของสหรัฐอเมริกาและของโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ระบบกล้องตรวจจับวัตถุด้วยความร้อน และระบบควบคุมนำร่องอิเล็กทรอนิกส์ ระบบอาวุธปล่อยนำวิถีที่มีเทคโนโลยีซึ่งมีความสลับซับซ้อนขั้นสูงสุด จนกระทั่งนายฟารีด ซากาเรีย นักวิเคราะห์การเมืองระหว่างประเทศเชื้อสายอเมริกันอินเดียนของ CNN ได้วิเคราะห์ว่าโดรนชนิดนี้นับเป็นยุทโธปกรณ์ที่มีขีดความสามารถสูงที่สุดชนิดหนึ่งของสหรัฐอเมริกา และมันเป็นอากาศยานที่จีนพยายามลอกเลียนแบบเช่นเดียวกับรัสเซีย แต่ในที่สุดนักวิทยาศาสตร์ชั้นหัวกะทิของอิหร่านก็ได้โดรนลำดังกล่าวมาเพื่อทำการตรวจสอบและใช้วิศวกรรมย้อนหลังหรือ reverse engineering นั่นคือการถอดชิ้นส่วนออกเป็นชิ้นๆและศึกษาถึงการผลิตชิ้นส่วนแต่ละชิ้นอย่างละเอียด ซึ่งเป็นวิธีการเดียวกับที่จีนใช้ในการผลิตอุปกรณ์เทคโนโลยีขั้นสูง ตลอดจนอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีต้นแบบมาจากโลกตะวันตก หลังจากนั้นอีก 5 ปีต่อมา คือในปี 2559 สำนักข่าวของอิหร่านก็เผยแพร่ข่าวความสำเร็จในการพัฒนาโดรนของอิหร่านด้วยเทคโนโลยีภายในประเทศ อาศัยต้นแบบมาจากโดรนของสหรัฐอเมริกาแบบ RQ-170 Sentinel ที่สูญหายไปในปี 2554 นั่นเอง รายงานข่าวดังกล่าวยังระบุว่าอิหร่านสามารถพัฒนาโดรนรุ่นนี้โดยการใช้วิศวกรรมย้อนกลับในชิ้นส่วนทุกชิ้นส่วน อิหร่านใช้คำว่า most parts ก็คือทุกชิ้นส่วนของโดรนเลยก็ว่าได้นะครับทำให้โดรนที่อิหร่านผลิตขึ้นมานั้นมีขีดความสามารถใกล้เคียงกับโดรนต้นแบบของสหรัฐและสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายชนิด รวมถึงระเบิดนำวิถีที่มีความแม่นยำสูงได้ถึง 4 ลูกด้วยกัน ต้องไม่ลืมนะครับว่าอิหร่านนั้นมีเทคโนโลยีการผลิตอาวุธในระดับขั้นสูงมาก่อนการปฏิวัติครั้งใหญ่ในอิหร่านตั้งแต่ปี 2522 หรือปี 1979 โดยก่อนหน้านั้นสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลนี่แหละครับที่เป็นผู้ถ่ายทอดเทคโนโลยีขั้นสูงเกี่ยวกับระบบป้องกันภัยทางอากาศให้กับกองทัพอิหร่านของพระเจ้าชาปาเลวี กษัตริย์และอดีตผู้นำของอิหร่านก่อนที่เขาจะถูกโค่นล้มลงโดยอายาตอลลาห์โคเมนีหลังจากนั้นอิหร่านก็ดำเนินการพัฒนาเทคโนโลยีระบบป้องกันภัยทางอากาศตลอดจนระบบคอมพิวเตอร์มาอย่างต่อเนื่อง ดังที่เคยปรากฏว่าอิหร่านเคยพัฒนาโรงงานปฏิกรณ์นิวเคลียร์มาแล้ว โดยอาศัยการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ตลอดจนอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆจากรัสเซีย จีน ยูเครน และประเทศในยุโรปตะวันตกบางประเทศรวมไปถึงเกาหลีเหนือและซีเรียโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสงครามระหว่างอิรักกับอิหร่านกลางทศวรรษที่ 1980 นั้น อิหร่านต้องอาศัยเทคโนโลยีภายในประเทศเป็นหลักเนื่องจากถูกคว่ำบาตรจากนานาชาติ รวมทั้งในช่วงสงครามดังกล่าวนั้น กองทัพอากาศของอิหร่านประสบกับภาวะขาดแคลนเป็นอย่างมาก ทั้งเครื่องบินและนักบินที่มีขีดความสามารถ การใช้โดรนซึ่งเป็นอากาศยานไร้คนขับ จึงเป็นการแก้ปัญหาที่ดีที่สุด ราคาถูกที่สุด ง่ายที่สุด และในช่วงนั้นโดรนของอิหร่านจึงถูกใช้ในการพุ่งเข้าชนเป้าหมาย ในลักษณะกามิกาเซ่มากกว่าใช้ในภารกิจลาดตระเวนหาข่าว การใช้โดรนในช่วงสงครามอิรักอิหร่านทำให้นักวิทยาศาสตร์ของอิหร่านสั่งสมประสบการณ์ ประกอบกับความรู้ด้านเทคโนโลยีที่ได้รับการถ่ายทอดจากสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลช่วงก่อนหน้านี้ ผสมผสานกับการพัฒนาด้วยความมุ่งมั่น จนทำให้อิหร่านสามารถผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพสูงได้อย่างน่าทึ่งนายโมสตาฟา กอเชม นักวิเคราะห์ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของมหาวิทยาลัยในอิหร่านกล่าวว่า สายการผลิตจรวดมิสไซล์และระบบเรดาร์ที่อิหร่านพัฒนาขึ้นนั้น เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าอิหร่านมีขีดความสามารถขั้นสูงสุดในการผลิตโดรนโจมตีด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและซับซ้อนที่สุดชาติหนึ่งในภูมิภาคตะวันออกกลาง เรื่องนี้ดูจะเป็นความจริงนะครับ ดังจะเห็นได้จากตัวอย่างของการที่โดรนแบบ MQ-9 ของสหรัฐอเมริกาถูกยิงตกในกลางปี 2562 ในเยเมน ซึ่งเชื่อว่าเป็นฝีมือของกลุ่มกบฏฮูตีที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน อาวุธของอิหร่านที่ใช้ในการยิงโดรนของสหรัฐในครั้งนั้น ได้รับการยอมรับว่ามีความแม่นยำและมีประสิทธิภาพที่ดีเยี่ยม เนื่องจากโดรนลำดังกล่าวบินอยู่ในระดับที่สูงมากครับ ดังที่ได้กล่าวมาข้างต้นว่าต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาอิหร่านได้จัดการฝึกโดรนนับร้อยลำเป็นครั้งแรกของประเทศ โดยการฝึกดังกล่าวประกอบไปด้วยการโจมตีด้วยอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศ การโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินด้วยระเบิดและอาวุธปล่อยนำวิถี รวมไปถึงการใช้โดรนเข้าโจมตีที่หมายแบบกามิกาเซ่หรือแบบพลีชีพ มหามูดมูซาวี รองเสนาธิการทหารบกฝ่ายยุทธการของอิหร่านเปิดเผยว่าภารกิจของโดรนเหล่านี้คือการลาดตระเวนเพื่อป้องกันน่านน้ำและน่านฟ้าของประเทศทางตอนใต้ รวมไปถึงการโจมตีเป้าหมายที่มีคุณค่าทางยุทธศาสตร์ในระยะไกลที่ลึกเข้าไปในดินแดนของข้าศึก ในขณะเดียวกันพลจัตวาโมฮัมหมัดฮอสเซน ดาดราส เปิดเผยว่าอิหร่านกำลังอยู่ในระหว่างการผลิตโดรนที่มีประสิทธิภาพสูงจำนวนมาก แม้ว่าจะถูกคว่ำบาตรจากสหรัฐอเมริกาก็ตาม กองทัพบกของอิหร่านสามารถพิสูจน์ได้ว่าเรามีความพร้อมที่จะตอบโต้ภัยคุกคามในทุกรูปแบบการฝึกซ้อมของโดรนจำนวนมากของอิหร่านในครั้งนี้เกิดขึ้นในห้วงเวลาครบรอบ1ปีที่สหรัฐอเมริกาลอบสังหารผู้นำทางทหารระดับสูงของอิหร่านในอิรัก มาดูโดรนชนิดต่างๆของอิหร่านกันครับ จากข้อมูลในเอกสารเรื่องโดรนติดอาวุธในตะวันออกกลาง ระบุว่าโดรนชนิดสำคัญของอิหร่านนั้นประกอบไปด้วย โดรนรุ่นชาเอส129 เข้าประจำการมาตั้งแต่ปี 2555 เป็นโดรนที่มีขีดความสามารถในการบินได้นานถึง 15 ถึง 24 ชั่วโมง โดรนรุ่นนี้ถูกส่งเข้าไปปฏิบัติภารกิจในซีเรีย และชายแดนอิหร่าน ด้านที่ติดกับปากีสถาน รุ่นต่อมาคือรุ่นโฟทรอสเข้าประจำการตั้งแต่ปี 2556 หรือปี 2013 มีขีดความสามารถบินได้นานถึง 30 ชั่วโมง มันถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ต่างๆ ที่ไม่เปิดเผย ซึ่งเชื่อว่าเป็นพื้นที่ในซาอุดีอาระเบีย และในอิรัก หรือพื้นที่ที่เป็นผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกา โดรนรุ่นต่อมาคือรุ่นโมฮาเจอร์ 6 เป็นโดรนรุ่นล่าสุดของอิหร่านที่มีความทันสมัยอย่างมาก เพิ่งเข้าประจำการเมื่อปี 2561 หรือปี 2018 ถูกใช้ในภารกิจต่อต้านการก่อการร้ายภายในประเทศ ข้อมูลดังกล่าวยังระบุว่าระบบโดรนของอิหร่านนั้นได้รับการพัฒนาจากโดรนที่มีขนาดเบา มีระยะบินใกล้ ไปสู่โดรนที่มีขนาดกลางและขนาดใหญ่ มีพิสัยบินไกล และบินในระยะสูง เพื่อตรวจการด้านการข่าว การค้นหาเป้าหมาย การพัฒนายังทำให้อิหร่านสามารถสร้างโดรนที่มีขนาดใหญ่ จนสามารถติดตั้งระบบเซ็นเซอร์ตรวจการที่ทรงอานุภาพ ตลอดจนติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีได้จำนวนครั้งละ 3-4 ลูกเลยทีเดียว การพัฒนานี้ส่งผลให้โดรนของอิหร่านกลายเป็นอาวุธที่มีศักยภาพในการทำลายล้างสูงมากชนิดหนึ่ง ชนิดที่เรียกว่าโลกตะวันตก หรือคู่ขัดแย้งของอิหร่านไม่อาจจะประมาทได้เลย